十，咱们，
十一了，现在。
嗯，不准对，我那咋报十四号呢？还是十三号呢？
十三号，
十一号还没过呢。
十四号不知道跑去哪。
<laughs> 是他俩先跑，他优先，不知道啥意思，可能是。
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าเรามาตรวจภายใน มาตรวจสุขภาพเกี่ยวกับ เอ่อ เตรียมพร้อมการมีลูก เราก็ต้องมาตรวจสุขภาพก่อน วันนี้ก็มากับแม่สามีค่ะ แม่สามีมาเป็นเพื่อน แกมาดูว่าเราแบบเออมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็เราตรวจเลือดไปแล้วเมื่อเช้าแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวรอผลเลือด แล้วก็เข้าไปเจอคุณหมอ เอ่อที่ที่แบบตรวจภายในให้เราแล้วตะกี้ก็ไปตรวจมา ก็ของเราเหมือนจะมีปัญหานิดหน่อยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเออรอคุณหมอบอกผลอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็นั่งรอผลประมาณหนึ่งชั่วโมง
你也有咸菜，你吃咸菜吗？我带咸菜。
对
咱们是扫二码是吧？
扫二码เอาวันนี้สแกนลงไป不是啊，可以了，按确定。按那个
看看那个，
空的那个
这个
哦，
这个，
然后打印。
<laughs> 你比我还强。
哈哈哈哈。
<laughs>
อันนี้เราก็รอรับผลเห็นไหมมันก็จะปริ้นออกมา
出来了，还有啊，
成功了
嗯，打印成功，
โอเคละ
还得还有一个呢，
อ๋อ没有了，要少一个吧，
还得少一个。
试一下。
哎呀妈，打印不用力打，太打印了。
对，对，查那个扫描。
เชิญ อันนี้เราก็รับผลออกมาแล้วนะคะ这个是验血吧
嗯，这阴道那个不是，这不是阴道卫生的，验血的还没出来呢。
เนาะ อันนี้เราได้รับผลนะคะตะกี้ที่เข้าไปตรวจ
阴道这出来了。
กับ เอ่อพยาบาลที่เขาตรวจภายในให้เราแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหาคุณหมออีกทีหนึ่ง
你白细胞少许少。
อันนี้ทุกคนก็กำลังนั่งรอผลการตรวจ ที่นี่เขาก็จะแบ่งเป็นห้องเป็นห้องให้กับคุณหมอนะคะ แล้วก็เวลาเรา เอิ่มทำเขาเรียกอะไรอะ รับบัตรคิวอะไรเงี้ย เราต้องแบบไปยื่น สแกนที่ตู้ ตู้บัตรคิวเอง แล้วมันคิวก็จะออกมา แล้วเราก็ต้องไปดูที่หน้าจอว่า เออคิวเราจะถึงหรือยัง แล้วเราต้องไปห้องไหน เพราะว่าที่นี่จะไม่มีการตรวจเขาเรียกอะไรนะ จะไม่มีการเรียกคิวเหมือนที่ไทยอะค่ะ เพราะว่าที่ไทยเขาจะแบบว่า เออถึง number หนึ่งนะ เข้าห้องนี้นะอะไรเงี้ย ต้องรอนั่งรอหน้าห้อง แต่ที่นี่จะนั่งรอแบบว่าจุดเดียวเลย แล้วก็ทุกคนก็จะนั่งรอนั่งดูเอ่อหน้าจอค่ะ ว่าชื่อเราถึงคิวที่เท่าไหร่แล้วถึงไหนแล้ว แล้วก็ต้องไปห้องไหนอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นใบต่างๆนะคะ ที่ตอนเรามาโรงพยาบาลใช่ไหม เราก็ต้องไปจ่ายเงินแล้วมันจะออกบิลแบบนี้มาให้เรา แล้วก็เราจะมีวันนัด แล้วก็เวลาเราจะไปตรวจแบบแผนกไหนอะไรเงี้ย มันก็จะ เป็นบิลแบบเนี้ยออกมาให้เรา แล้วก็ให้เราไปทำการจองคิวเองที่ตู้อัตโนมัติอันนี้
这俩，拿这个，拿这个。
ได้นะเอามามา ตะกี้เราก็ได้ยาไปแล้วนะคะ เรา เอ่อพบเจอคุณหมอแล้วคุณหมอก็แจกยาไปให้
这这从这取，然后咱这。
เราได้ยามาแล้วหนึ่งชนิด แล้วก็เดี๋ยวเรามารับยาอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่รับยาที่นี่ก็คือ มันไม่มีห้องจ่ายยาที่แบบว่าชั้นเดียวอะไรเงี้ย มันต้องมาตามชั้นที่คุณหมอบอกว่าจะไปรับยาที่ไหน อูเออจิวอะ
五二九啥意思啊？
这排队看看吧，妈妈。คนรับยาเยอะมาก ชั้นที่สอง เราก็มาแบบงงๆ ไม่รู้จะไปเอายาที่ไหน มามาในก็จี้จี้ในก็จีชี่ในเบียนข้างๆมา วันข้างๆมา อันนี้เราก็ได้บินมาแล้ว เราต้องมาทำเองทุกอย่างนะคะที่นี่ก็คือไม่มีใครทำให้เรา这是妈刚才不是弄了吗？
你还取一个呢？
这个
哎呦我操！
<laughs>
要给你。
这完事儿吗？
วันนี้ก็ตรวจร่างกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รับยาไปกิน แล้วก็เรามี เอ่อซีสที่มดลูกค่ะ
มีอะไร มีอะไรบ้าง
มีปัญหาก็คืออันนี้แหละที่มีลูกยาก ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เราก็เลยต้องแบบว่า เอายาไปกิน คุณหมอให้ยาไปกินเจ็ดวัน แล้วก็ให้ประจำเดือนมาให้ปกติ แล้วก็ค่อยมาตรวจมดลูกอีกทีนึง เพื่อเตรียมตัวมีน้อง
มีน้อง
ก็เป็นผู้หญิงมันยุ่งยากอะเนาะ ก็เพื่อนๆ คนไหนที่ยังแบบว่าไม่ค่อยได้ตรวจร่างกายก็ไปตรวจร่างกายบ้างนะ โอ้ยเสียงดังมากเลย ตอนนี้ก็อยู่บ้านแล้วนะคะ แล้วก็คือนี่ยาที่เราต้องกินเจ็ดวัน
告谁的呢？
这这个还有啊，这个医护。
ก็คือตอนนี้เราเป็นซีสที่มดลูกนะคะ เป็นเนื้องอก แต่ว่าไม่ได้ร้ายแรงมาก คือไม่ได้โตมาก หมอก็เลยให้ยามากิน หมอบอกว่าอาจจะแบบขับออกมาพร้อมประจำเดือน เพราะว่าตอนนี้ประจำเดือนเราไม่มาสองเดือน ก็ต้องกินยา ลองดูก่อน มียาจีนด้วย
这个人为开会的在。